ชุดอัปเกรดนะฮะจาก Fortuner ตัว Standard นะฮะเป็น Fortuner TRD นะครับผมตัวนี้สำหรับ Fortuner ปี 2015 ปลายปีจนถึงรุ่นปี 2019 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็นตัวรุ่น Standard อยู่อยากจะอัพเวอร์ชันเป็นของตัว TRD 1 นะฮะเป็น TRD ปี 2018 นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาติดตั้งได้ของเรามีเพียง 1 ชุดนะฮะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษสุดคุ้มตัวนี้นะฮะเป็นงานมือ 2 ถอด เก็บสีให้ใหม่นะครับเหมือนกันชนใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่กันชนนะฮะงาน ซากงานชนนะฮะของเราเป็นงานถอด แล้วก็เก็บสีให้ลูกค้านะครับผมคุณภาพสวยงามกริบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้ามาพร้อมช่องลมและเบ้าตัดหมอกนะครับกันชนด้านหลัง พร้อมกับตัวคิ้วล้อที่เป็นสีดำเงา 218 นะฮะให้ความพิเศษสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลายกันชนนะฮะและก็ตัวคิ้วล้อใหญ่นะครับ ได้สีสวยงามฉ่ำวาวมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะมีเพียง 1 ชุดเท่านั้นนะฮะราคาเพียง 16,500 บาทเท่านั้นนะฮะชุดเดียวนะฮะสีขาวมุข 070 นะฮะลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ สามารถที่จะจองเข้ามาก่อนเข้ามาติดตั้งได้เลยนะฮะรับรองนะฮะลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม